ห้าต่อนะฮะ ท่านที่รับชมใน อี พี ที่ นะสามสี่นะฮะ นะกระโดดไป อี พี ห้าต่อได้เลยเนาะนะครับ นะอย่าลืมกดไลค์นะครับขอบคุณสำหรับกำลังใจนะที่มีให้กันตลอดวันนี้นะฮะเราจะร่วมพลังนะครับนะส่งกำลังใจให้คุณลุงคุณป้าเนาะนะครับ สำคัญอย่างยิ่งนะฮะ ต้องช่วยรับชมโฆษณาให้ด้วยเนาะนะครับผมนะ เข้ามาแล้วต้องดูโฆษณาเข้ามาแล้วอยู่ในช่องเกินสามนาที วันนี้เป็นวันที่ นะครับ เอฟ ซี ต้องเป็นกบเนาะนะครับ นะฮะไม่ใช่แค่ช่องพี่เสือนะฮะตอนนี้เรามาถึงเก้าช่องแล้วนะฮะหนึ่งเสือพาไปสองสมอนสามบาวต้นสี่กัปตันห้าลุงจิมนะหกมิยุกิชาแนลนะเจ็ดจิกหัวใจแปดแปดป้าคำสายเก้าหมดฟื้นเดอร์นะครับ นี่นะฮะโอ้โหเสื้อหล่อไปไหนแล้วตะกี้เสื้อหล่อ
สวัสดีครับ
เสื้อหล่อหายไปไหนแล้วหมวดฟื้นเดอร์
ฝากช่องหมวดฟื้นเดอร์ด้วยนะครับ
นะหมวดฟื้นเดอร์ก็ นะครับมาถึงพร้อมกับป้าคำสายนั่นเองนะฮะมาถึงแล้วนะครับมารวมพลังแสดงกำลังใจนะครับ เอฟ ซี ก็อย่าลืมเนาะนะครับกระโดดไปกดไลค์นะฮะให้กับทุกๆคนทุกๆช่องเนาะนะครับผมนะขอบคุณนะครับแอดมินน้อยนะมาแล้วมีโฆษณานะฮะขอบคุณคุณปาริชาติคุณถนอมคุณบำรุงนะฮะขอบคุณครับคุณ บี เค ที โฟร์ นะฮะขอบคุณนะครับผมคุณมิยุกิสวัสดีนะฮะอาจากคุณ อ่าคุณเต็มเอ่อยายเท่าชาแนลนะฮะนะเต็มสี่ห้าหกยายเท่าชาแนลสวัสดีครับผมขอบคุณคุณก้านตองนะฮะขอบคุณคุณสุดานะครับผมนะขอบคุณครับคุณก้อยกินเที่ยวนะฮะสวัสดีครับผมขอบคุณครับ โอ้ยเสียงอะไรเนาะดังนะครับ นะอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยครับผมนะฮะวันนี้ นะครับเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญนะฮะ นะนี่นะครับอีกหนึ่งอีกหนึ่งช่องนะที่มีคนชอบทักผิดนะฮะ นะฮะ นะฮะเขาชอบทักผิดกันเยอะนะฮะเสือพาป้ายนะครับ หลายท่านนะ เอฟ ซี มาถึงนะที่โคกหนองนาจำปาดงนะก็บอกว่าอ้าวสวัสดีเสือพาไปเห็นกัปตันนะเห็นกัปตันก็บอกว่าสวัสดีเสือพาไป
เสือมาแล้วนะใครอยู่ จำปาดงครับ ใครเฝ้าจำปาดงครับ
นะก็มี เมฆสตอรี่นะครับแม่ถิน ป้าไทยบ้าน อืมนะครับ เฟื่องบุญชูแอนแฟมิลี่นะฮะน้องโจ้โอ้อยู่กันเยอะอยู่นะฮะ นะครับที่จำปาดงนะฮะก็อยู่กันแปดเก้าช่องนะฮะ นะ เอฟ ซี ก็สบายใจได้เนาะนะครับ ครับ อ่า
ท้ายรถพี่พี่แดงเลย
<laughs>
โอ้โหป๋า
พี่แดงโอ้
ไม่เจอกันนานเลยอ่ะ
ป่าแดงก็มานะฮะ
ว่าอยู่คุ้น
หมายเลขสิบนะฮะช่องหมายเลขสิบที่เดินทางมาถึงแล้วนะฮะ แดงชาแนลนะครับมาถึงแล้วนะฮะพี่เสือจะ run number ให้นะว่าใครมาถึงกี่คนแล้วตอนนี้นะครับผมนะครับ นะช่องที่สิบเดินทางมาถึงแล้วโอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นนะฮะ นะเดี๋ยวก็จะมีมาอีกเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะหลายช่องหลายท่านนั้นอยู่ในระหว่างการเดินทางมานะฮะ นะอีกสักพักหนึ่งนะเราก็จะได้มาแสดงพลังกันอยู่ตรงนี้นะครับกำลังใจนะเป็นสิ่งสำคัญเนาะนะ เอฟ ซี ก็นะอย่าลืมนะเข้ามาแล้วนะช่วยกันดูโฆษณาก่อนนะสักแป๊บหนึ่งนะแล้วค่อยกดไลค์เนาะนะกดไลค์เสร็จก็นะเข้ามาอยู่ในช่องให้เกินสามนาทีก่อนเนาะนะครับผมนะฮะ เห็นไหมครับนะครับนะพี่เสือเชื่อว่านะ เอฟ ซี ของลุงกับป้านั้นยังคงรักแล้วก็ติดตามให้กำลังใจกันอย่างเหนียวแน่นเหมือนเดิมอย่างแน่นอนนะครับผมนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับนะครับ กระโดดไป อี พี สี่ อี พี ห้า ต่อได้เลยนะ อี พี สาม หนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับผมนะ อี พี สาม หนึ่งชั่วโมงแล้วนะฮะแอดมินสามารถวางลิงก์ อี พี ห้า ได้นะครับผมนะ นะแอดมินสามารถวางลิงก์ อี พี ห้า ได้นะครับผมนะครับ นะพี่เสือไม่มีโทรศัพท์เครื่องว่างที่จะวางลิงก์นะฮะ นะให้แอดมินวางลิงก์ อี พี ห้า ได้เลยนะผมนะเอา อี พี ห้า มาวางลิงก์ที่ อี พี สาม นะเพื่อจะลงไลฟ์ อี พี สาม ก่อนนะครับผม นี่นะฮะคนสวยของเรานะครับจากต่างแดนนะครับ นะฮะใครยังไม่กดติดตามนะครับใครยังไม่กดติดตามก็กดติดตามได้เลยนะครับ
นี่นะถ่ายพี่เสือก่อน
มิยูกิ Channel นะครับ
เจอแล้วนะคะ
นะกระโดดไปกดติดตามได้เลยนะฮะตอนนี้ยอด sub เท่าไหร่แล้วพี่เสือไม่ได้เช็คหลายวัน
เมื่อคืนพี่นาทีช่วยดันเท่าไหร่นะพี่โกหมื่นสามป่ะ
แป๊บหนึ่งอันนี้อันใหม่ วางไว้ก่อนแป๊บหนึ่งรอให้ให้ยายก่อน
หมื่นสามพันเก้าร้อย
เดี๋ยวยายจะไปเข้ากับคุณมิยุกิเดี๋ยวอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกด
แต่ตอนนี้น่าจะหมื่นสี่แล้ว สวัสดีค่ะพี่ต้น
สวัสดีครับเลยครับพี่มิยุ
มาขอ
หมื่นสามพันัเก้าแล้วโอ้แปลว่าอีกสักพักหนึ่งนะฮะ
กิสวัสดีคร บ
เปิดหน้าก่อน
จะสองหมื่น
เนี่ย
เปิดหน้าก่อน
แน่ๆนะฮะ
เดี๋ยว
เปิดหน้าก่อนเปิดหน้าก่อน
หนูตั้งมันยังไงอะ
นอนไว้ก่อนก็ได้
เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะฮะต้องได้สองหมื่น sub แน่ๆนะฮะมิยูกิ Channel เนาะนะฮะ
สาวญี่ปุ่นนะครับสาวญี่ปุ่นนี่
จึ๊ก
อ่ะ
หนึ่ง
สวยๆ
สอง โอเค
เป็นยังไงครับครั้งแรกใช่ไหมครับ
ขอบคุณค่ะ
ครั้งแรกค่ะ
ที่มี
สวัสดีค่ะพี่
ครั้งแรก
ครับอ่าเป็นยังไงถามความรู้สึกหน่อย
กัปตันสวัสดีค่ะ ฮะตื่นเต้น
ตื่นเต้นใช่ไหมเพราะว่าปกตินี่ดูแต่ผ่านหน้าจอ
ตื่นเต้นค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า
กระโดดให้พี่ๆเป็นกบ
อ่าวันนี้เรามาสัมสัมผัส
กระโดดเป็นกบ